ถึงชาวราศีมังกรทุกท่านนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับการทำนายดวงชะตาประจำเดือนตุลาคมพ.ศ. 2568 นี้นั่นเองนะครับ ในคลิปวิดีโอนี้นะครับเป็นการทำนายดวงตลอดทั้งเดือนตุลาคมอย่างละเอียดนั่นเองนะครับสำหรับท่านใดที่รู้ลัคนาราศีแนะนำให้ดูลัคนาราศีก่อนนะสำหรับใครที่รู้เพียงแค่ชาวราศีก็สามารถที่จะดูร่วมกันไปได้ เช่นเดียวกันนั่นเอง ในเดือนตุลาคมนี้ก็ต้องบอกว่ามีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงของดวงดาวเนี่ยอยู่กัน ถึง6ครั้ง6ครากันเลยทีเดียวก็ถือว่าเป็นเดือนที่มีสถานการณ์ค่อนข้าง ละเอียดค่อนข้างเยอะกันเลยทีเดียวนะครับก่อนที่เราจะไปทำนายแบบแยกวัน6ครั้ง6รอบนั้นเนี่ย ผมก็ขออนุญาตมาทำนายในแบบสรุปภาพรวมทั้งเดือนนี้ก่อนนะครับแยกเป็นในหมวดของเรื่อง การงาน เรื่องการเงินเรื่องความรักเรื่องสุขภาพนะครับว่ามันเป็นอย่างไรกันบ้างเนาะ อันดับแรกนะครับสรุปภาพรวมในเรื่องของการงานชาวมังกรเนี่ย ในเดือนตุลาคมนี้เนี่ยถ้าเรื่องงานการเนี่ยถามว่าดีไหมผมก็ต้องบอกว่างานมีโอกาสก้าวหน้าประสบความสำเร็จนะ อีกทั้งเนี่ยผู้หลักผู้ใหญ่เจ้านายลูกค้ารายใหญ่เนี่ยสนับสนุนดีนะ มีโชคจากการทำงานร่วมกับคนอื่นด้วยนะอย่าทำงานคนเดียวนะชาวมังกรในช่วงเดือนตุลาคมนี้ให้ทำงาน ร่วมกับผู้อื่นมี connection อะไรแบบนั้นนะครับงานจะปังกว่าปกติแต่ว่าก็ต้องบอกว่า งานการถึงแม้ว่ามีโอกาสจะก้าวหน้าประสบความสำเร็จผู้ใหญ่เจ้านายเนี่ยสนับสนุนดีก็ตามทีแต่ว่า มันยังมีคำว่าล่าช้ากว่าที่คาดคิด อีกอย่างหนึ่งในเรื่องของเอกสารสัญญาและข้อตกลงเนี่ยต้องดูต้องแก้ไขนะมันอาจจะมีเรื่องให้ต้องแก้ไขในส่วนของข้อตกลงนะครับ ต้องดูให้ละเอียดด้วยจะได้ไม่ต้องมานั่งแก้หรือว่าต้องมานั่งปวดหัวในภายหลัง มีโอกาสจะทะเลาะกับหุ้นส่วน มีโอกาสจะทะเลาะกับคู่ค้าคู่สัญญาในช่วงเดือนตุลาคมนี้ ถ้าใช้เหตุผลนะตั้งแต่ต้นเดือนนะผมว่าในช่วงปลายเดือนน่ะคลี่คลายแต่มีปัญหาไหมเชื่อว่ามี แต่มันจะไปดีตอนปลายเดือน ถ้าเลือกที่จะหักกันเลยผมว่าไม่ดีนะครับควรใช้เหตุผลใช้วิธีการประนีประนอมจะดีกว่านะครับเพราะว่าสุดท้ายแล้วเชื่อได้ว่าปลายเดือนไปแล้วเนี่ยจะได้รับผลประโยชน์จากเรื่องของงานการเหล่านั้นนั่นเองนะครับ สรุปภาพรวมในเรื่องของการเงินเนี่ยมีโอกาสได้เงินก้อนนะเดือนตุลาคมนี้หรือมีโอกาสได้โชคลาภแต่ตามสเต็ปเลยก็คือช้า ไม่เป็นไปตามวันที่เราหวังเรารอเงินวันนี้ได้มะรืนนี้รอเงินวันอาทิตย์นี้ได้อาทิตย์หน้า อาการมันจะเป็นประมาณนี้ระวังอีกเรื่องนึงก็คือระวังเรื่องของรายจ่ายเนื่องจากการไปช่วยเหลือชาวบ้านชาวช่อง รายจ่ายเนื่องจากการไปช่วยเหลือคนอื่นหรือ เราถูกเอาเปรียบในเรื่องของเอกสารสัญญาเนี่ยอย่างที่บอกคืองานมัน มีโอกาสมีปัญหาเรื่องเอกสารเรื่องข้อตกลงไง งั้นถ้าเผื่อว่าเราพลาดตรงนั้นไป ผมเชื่อได้ว่า เงินมันก็เสียงานมันเสียเงินมันก็กระทบนะว่าเราจะถูกเอาเปรียบจากเอกสารสัญญา ตกลงกันไว้แทนที่เราจะได้กำไรกับขาดทุนอะไรแบบนี้นะเสียเปรียบเขาอะพิจารณาดีๆนะครับ ปลายเดือนเนี่ยเงินทองเดี๋ยวมันฟื้น อะไรต่างๆมันก็จะไปดีตอนช่วงปลายเดือนนั่นแหละ แต่ว่า ชาวมังกรเนี่ยยังต้องจัดการหนี้สินแล้วก็ยังต้องวางแผนให้รอบคอบอยู่ดีเดือนนี้เป็นเดือนที่ฉุกละหุกฉุกละเกประมาณนึงเหมือนกันนะครับ มาสรุปภาพรวมในเรื่องของความรักเนี่ยคู่ครองหุ้นส่วนเนี่ย มีความไม่เข้าใจกัน มีความขัดแย้งกันเรื่องเงิน มีการขัดแย้งกันเรื่องของคำพูดนะทั้งคู่ครองทั้งหุ้นส่วนแหละนะถ้าไม่เรื่องเงินก็เรื่องการพูดการเจรจาเนี่ยให้ระมัดระวังให้ดีนะครับส่วนในเรื่องของคนโสดเนี่ยตอนนี้เจอคนไม่จริงใจ ส่วนใหญ่จะเป็นคนที่มีคู่อยู่แล้วมีพันธะผูกพันอยู่แล้วเข้ามาอย่าไว้ใจจนเกินไป ความสัมพันธ์เนี่ยโดยเฉพาะคนที่มีคู่แล้วนะครับ มันจะดีขึ้นในช่วงปลายเดือน การสื่อสารการมีสติในเดือนตุลาคมนี้ต้องมีเยอะๆนะไม่งั้น บานปลายนะฮะ สรุปภาพรวมในเรื่องของสุขภาพช่วงต้นเดือนอ่อนเพลียอ่อนแรงเจ็บไข้ได้ป่วยเล็กๆน้อยๆกลางเดือนสุขภาพของคู่ครอง สุขภาพของบริวารน้องหมาน้องแมวมีปัญหาปลายเดือนสุขภาพดีขึ้น แต่ก็ควรจะดูแลตัวเองนะครับในเรื่องของความเครียดเนี่ยระมัดระวังในเรื่องของอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆระมัดระวังตลอดทั้งเดือน สำหรับชาวลัคนาแล้วก็ชาวราศีมังกรนั่นเองนะฮะ ลำดับต่อไปเราไปทำนายดวงชะตาในลักษณะของการแยกเป็นไทม์ไลน์ในวันต่างๆว่า สถานการณ์ในลักษณะที่เราลงละเอียดไปเนี่ยมันจะมี story อะไรที่มันจะช่วยเหลือเราได้บ้างอีกนะ ในวันแรกที่เราจะไปเจาะกันก็คือในวันที่2ตุลาคมดาวพฤหัสอยู่ในตำแหน่งดีแต่ว่าพักองศาในช่วงเวลานี้นะครับ โอกาสได้เงินก้อนโอกาสได้โชคลาภจากเครือญาติจากเพื่อนฝูง มีโอกาสได้ แต่ว่าเงินที่ได้มานั้นน่ะมันไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยไม่เต็มร้อย หรือไม่งั้นก็ช้ากว่าที่หวัง ระวังจะถูกเอาเปรียบจากสัญญาข้อตกลงเอกสารนะ จนการทำงานของเราเนี่ยมันกลายเป็นภาระของเราอย่างที่บอกไปก็คือ มันควรเหนื่อยแล้วมันควรจะได้กำไรกลับขาดทุนเพราะว่าเราไปแบกข้อสัญญาที่มัน ทำให้เราเสียเปรียบในช่วงนี้ระวังด้วยอีกทั้งตั้งแต่2ตุลาคมไปเนี่ยการช่วยเหลือคนอื่น มันกลับกลายเป็นภาระที่เราต้องแบกไว้ มันกลายเป็นสิ่งที่เราจะต้องเหน็ดเหนื่อยท้อแท้เพราะไปแบกคนอื่นเนี่ยอันนี้ไม่ควรทำนะ เข้าสู่ในวันที่11ตุลาคมดาวศุกร์อ่อนกำลังอยู่ในราศีกันนะ พลังงานของชาวมังกรตกลงขี้เกียจไม่ไหวอ่อนแรง ท้อแท้หมดกำลังหมดกำลังใจไหวไหมเนี่ยอะไรอย่างนี้นะ อาจจะมีปัญหากับคนอายุน้อยกว่าในช่วงวันที่11ตุลาคมไปหรือมีปัญหากับบุตรหลานบริวาร ระวังความสัมพันธ์ที่มันตึงเครียด แล้วก็ไอ้เรื่องสุขภาพเนี่ยยังมีเจ็บนั่นเจ็บนี่เล็กๆน้อยๆปวดหลังปวดเอวร่างกายอ่อนแอก็ยังคงมีอยู่ในช่วงนี้นะครับ เข้าสู่ในวันที่18ตุลาคมพระอาทิตย์ย้ายเข้าสู่ราศีตุลนะ เจ้าชะตาเนี่ยต้องฝืนใจลุกขึ้นมาแก้ปัญหา ลุกขึ้นมาขยันขันแข็ง แม้จะเหนื่อยใจกับครอบครัวเหนื่อยใจกับลูกหลานบริวารก่อนหน้าเนี้ย เหนื่อยใจกับคนรอบข้างเข้ามาเนี่ยแต่ว่า มันจำเป็นต้องลุกขึ้นมาเพราะว่าถ้าไม่พยายามมันก็ไม่ได้อะมัน เงินทองเนี่ยมันจะต้องใช้อยู่ตลอดเวลานะเราจะมาท้อไปตลอดมันก็ไม่ได้ใช่ไหมมันเลยเป็นการฝืน18ตุลาคมฝืน อยากจะผ่านมันไปให้ได้นะแล้วจริงๆตั้งแต่18ตุลาคมถ้าจะให้แนะนำก็ต้องบอกว่า คุณก็ต้องลุกขึ้นมาทำจริงๆแล้วเดือนนี้ทั้งเดือนน่ะ บอกเลยว่า มันต้องพิสูจน์ตัวเองอะ ยังไงคุณต้องพิสูจน์ตัวเองพิสูจน์ฝีมือพิสูจน์ความอดทนพิสูจน์ใจของตนเองให้ได้มันเป็นช่วงที่มีบททดสอบมาค่อนข้างเยอะ นะครับ ก็ต้องลุกอะไม่ลุกก็ไม่ได้อะนะ เข้าสู่ในวันที่23ตุลาคมดาวพุธย้ายเข้าพิจิกนะครับในช่วงนี้ระวังมีเกณฑ์นะทะเลาะวิวาทขัดแย้ง กับคนด้วยคำพูดขัดแย้งกับคนเพราะเงินทองโดยเฉพาะขัดแย้งกับใครเป็นหลัก คนที่เป็นคู่ครองของเรานี่แหละ หรือบางคนก็มีหุ้นส่วนก็ทะเลาะกับหุ้นส่วนใกล้ไอ้คนใกล้ชิดคนสนิทตัวดีนะครับ มีการถกเถียงเรื่องแผนงานมีการถกเถียงเรื่องเงิน แล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นเงินก้อนนะที่มันจะมีปัญหาเข้ามาในช่วงเวลานี้ยังไงต้องใจเย็นๆนะครับ ต้องใจเย็นนะเราใจเย็นแต่ฝั่งตรงข้ามใจเย็นเปล่าไม่รู้นะแต่ยังไงก็คนอื่นไม่ดีเราดีไว้ก่อนดีที่สุดนะครับ เข้าสู่ในวันที่ 26 ตุลาคมดาวอังคารย้ายไปเป็นเกษตรนะในช่วงนี้ปัญหาที่มันเคยติดขัดที่มันมีปัญหาซัมติงก่อนอันนี้เริ่มคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะ ความสัมพันธ์กับคู่ครองหุ้นส่วนเนี่ยเริ่มดีขึ้นเริ่มเข้าใจกันมากขึ้น ถ้าจะเริ่มทำสัญญา กับธุรกิจใหม่ ทำอะไรใหม่ๆเนี่ยควรจะทำช่วงนี้ 26 ตุลาคมไปเพราะ ทำแล้วงานนั้นจะมีความสำเร็จทำแล้วธุรกิจนั้นจะราบรื่นจะมีโชคลาภเข้ามา แต่ยังไงก็แล้วแต่ชาว มังกรเนี่ยต้องรู้จักประนีประนอมนะ รู้จักประนีประนอมรู้จักมีสติเยอะๆแข็งเกินไป เวลาพายุมามันก็หักนะ อ่อนเกินไปมันก็ตั้งไม่อยู่มันต้องมีความพอดีในช่วงนี้ แต่เชื่อได้ว่าอะไรที่มันประนีประนอมหาทางออกให้เขา หาทางออกให้เราให้ทุกคนแฮปปี้อยู่ตรงกลางแบบนั้นน่ะ เชื่อว่าความสำเร็จก็จะมาจากตรงจุดที่เรารู้จักการประนีประนอมแล้วงานการมันจะเดินธุรกิจจะเดินธุรกิจใหม่ค่อนข้างโอเคเลยในช่วง 26 ตุลาคมเป็นต้นไปนะครับ อ่ะวันสุดท้ายของเราวันที่ 31 ตุลาคมดาวพุธถอยเข้ามาราศีตุลอีกแล้ว ปัญหาเก่าๆเรื่องเก่าๆโดนหยิบขึ้นมาปัญหาเรื่องสัญญาเก่าๆคำตกปราบรับคำเก่าๆไอ้บุตรหลานบริวารโครงการใหม่นี่ต้องตรวจสอบกันใหม่อีกรอบนึงว่ามันดีจริงไหมเอกสารสัญญามีปัญหาหรือเปล่า มีโอกาสที่ชาวมังกรจะต้องมานั่งแก้ไขมาเคลียร์ในสิ่งที่มันค้างคา ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ดีนะถ้ามันมีปัญหาอะไรที่มันจะได้แก้เรื่องที่มัน จะต้องแก้แต่เราไม่ได้แก้มานานแล้วจะได้แก้ช่วงนี้จะได้ซ่อมช่วงนี้จะได้เปลี่ยนช่วงนี้เดี๋ยวปลายเดือนตุลานี่แหละ แหมอยากจะเปลี่ยนมานานแล้วไอ้เนี่ย แหมได้จังหวะโอกาสแล้วเปลี่ยนซะเลยนะวันนี้ ทำซะนะครับในวันที่30ตุลาคมเหมาะที่จะเอาของเก่ามารื้อใหม่ นะให้มันดีกว่าเดิมนะครับแล้วเดี๋ยวพอเข้าเดือนพฤศจิกาธันวาเดี๋ยวมันดีขึ้นก็ค่อยว่ากันอีกทีนะครับ อ่ะสรุปนะดวงชะตาของ ชาวมังกรในเดือนตุลาคมเนี่ยถ้าจะให้พูดตรงๆว่าแบบดีไหมเพอร์เฟกต์หรือเปล่าก็ อาจจะไม่ถึงขนาดนั้นแต่ผมก็เชื่อว่าก็ยังดีนะดีตรงไหนดีตรงที่โอกาสเรื่องเงินโอกาสเรื่องโชคลาภ ยังมีเข้ามาถึงแม้มันจะไม่เต็มร้อยก็มันก็ดีกว่ามันไม่มีเข้ามา และไอ้ที่ มีปัญหา อะไรต่างๆเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะไปลงเรื่องคู่ค้าคู่สัญญากับคู่ครองคนรักเนี่ย จะพูดจะจาจะคุยอะไรเนี่ยคุยกันดีๆคุยกันเปิดอกคุยด้วยความประนีประนอมนะ มังกรถึงจะรอดไปได้ ถ้า11ตุลาคมพลังงานตกขี้เกียจอ่อนแอก็อย่าอ่อนแอ บอกเลยว่าอย่ายอมไปตามดวงเราดูดวงเราไม่ได้ดูว่าโอ๊ยตายแน่ฉันทำอะไรไม่ได้อย่างนั้นอย่าไปดูดูไปทำไมไม่ได้ประโยชน์อะไร แต่ถ้าดูแล้วเราเข้าใจโอ้สถานการณ์ ในเดือนนี้มันมีสตอรี่มาประมาณนี้ ทำยังไงอ่ะเอ้ย ช่วง11ตุลาจะอ่อนแอจะพลังงานตกเราก็อย่าไปตกถ้ามันตก11ตุลาก็อย่าตกนานนะ11ตุลาก็ไปหาอะไรที่มันทำให้จิตใจมันฮีลใจอะไรซะให้มันฟื้นขึ้นมาแล้วก็ลุกมาทำงาน26ตุลาคมนั้น ปัญหาคลี่คลายเอกสารสัญญาดีธุรกิจใหม่ดีการงานดีมีโชคเข้ามามันจะได้รับเงินเต็มๆถ้ามัวแต่เสียวันเวลาไปสักเกือบค่อนเดือนเนี่ยแล้วจะบอกว่าวันที่26ตุลาจะดีหนูจะดีเต็มที่ไหม มันก็ไม่เต็มที่หรอก เพราะก่อนหน้านี้เราไม่ได้ปูทางมาเราไม่ได้เอาเมล็ดพันธุ์ปลูกอ่ะเราจะปลูกวันที่26ตุลาคมแล้วให้มันงอก27ตุลาคมเลยหรือไงต้นไม้มันเป็นไปไม่ได้เนาะ ดังนั้นการรู้และการเข้าใจดวงชะตามันช่วยชีวิตเราได้นะไม่ได้เกี่ยวกับเทพเจ้าองค์ใดมาดลบันดาลอะไรให้นะครับมันเกี่ยวกับที่ว่าเราเนี่ยเข้าใจจังหวะชีวิตแล้วเราจะคว้าเงินจากตรงนั้นยังไงมากกว่านะครับ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ชาวมังกรทุกท่านเลยนะ ขอบพระคุณที่ฟังมันมาจนถึงตรงนี้นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนี่ย เป็นกำลังใจให้ผู้จัดทำด้วยนะผู้จัดทำจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอต่อๆไปในอนาคตเบื้องหน้านะครับขอบพระคุณล่วงหน้าไว้ณที่นี้ด้วยนะ